28 บาท มันก็ไม่ได้แย่นะเว้ย 28 กับ 15,000 ก็คิดเอา สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส้มมารีนะคะ เราจะมารีวิวไมค์ร้องนะคะ 2 ราคาด้วยกันนั่นเองนะคะ ไมค์ร้องแบบไมค์ dynamic นะคะ ราคา 28 บาท ก็เลยนึกสนุกรู้สึกว่าอยากเอาลองมาเทียบกับไมค์ร้องที่โดยปกติแล้วเรามักจะใช้นะคะ เราก็เลยจะมาเทียบกัน 2 ตัวนี้เป็นไมค์ชนิดเดียวกันนะคะ เขาเรียกว่าไมค์ dynamic นะคะ จริงๆแล้วไมค์เนี่ยมันจะมี 2 ประเภทนะ มันจะมี condenser กับ dynamic นะคะ อันนี้นี่ศัพท์เทคนิคเล็กน้อยนะคะ ไมค์ condenser คืออะไร ไมค์ condenser คือไมค์ที่แบบว่ารับเสียงค่อนข้างไวมากๆ ส่วนใหญ่แล้วมักจะใช้ในห้องอัดต่างๆ คืออัดร้องเพลง อัดเสียงโฆษณาอะไรเงี้ย ก็มักจะใช้ไมค์ condenser ซึ่งหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะคะ แบบนี้หรือแบบนั้นนะคะ อันนี้ก็จะแบบรับไวมาก ไม่นิยมเอาไปใช้นอกสตูนะคะ เพราะว่าทุกอย่างมันจะแบบเข้าไมค์เร็วมากๆ ส่วนอีกแบบคือ dynamic dynamic ส่วนใหญ่จะเป็นไมค์ที่ใช้ร้องบนเวที ก็คือการรับเสียงของเขาเนี่ยจะไม่ได้แบบกว้างเวอร์ ก็จะอยู่ในแบบระยะประมาณปากเราแถวๆนี้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วแต่ละรุ่นเนี่ยมันก็จะมีระยะความแบบรับกว้างหรือแคบเนี่ยแตกต่างกันไปอีกแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะคะไมค์ในวันนี้เป็นไมค์สายต้องเสียบสายนะ จริงๆแล้วตัวนี้เป็นตัวที่ส้มอ่ะใช้บ่อยมากในช่วงหนึ่งนะคะ ตัวนี้คือ Telefunken นะคะ M80 ตัวนี้ราคาประมาณ 14,900 บาทนะคะ อ่ะเทียบกันอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยคือจับปุ๊บรู้เลยเว้ยคืออันเนี้ยแทบไม่มีน้ำหนักเลยอะแล้วก็วัสดุก็จะดูเป็นแบบพลาสติกกองๆอะ นึกถึงแบบไมค์ร้องคาราโอเกะตอนเด็กๆแต่ไมค์ร้องคาราโอเกะตอนเด็กๆอะก็ไม่หลงโป้งแบบนี้นะ
มันจะเป็นหัวเงินเงิน
เออหัวเงินๆเป็นหัวเงินตอนเด็กๆอะอ่ะนี่หน้าตาข้างในเป็นอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าถามว่าแบบให้วิเคราะห์หน่อยครับวิเคราะห์ไม่ได้นะไม่ได้เทคนิคขนาดนั้นคือเท่าที่รู้เนี่ยที่พูดเรื่องไมค์ condenser ไมค์ dynamic นี่คือเรียนมาจากนิเทศนะคะกับการใช้งานจริงนะถึงได้รู้นะอันนี้แกะได้ปะวะไม่เคยแกะเลยเอ้ยนี่ไงสรุปแกะแล้วใส่คืนไม่ได้นี่
ได้ได้
peak เลยนะ peak ใน peak ใน peak ใน peak เลยนะน้องลอกหมดแล้วอะน้องไม้ส้มของเราอ่ะก็คล้ายกันอยู่นะเว้ยถ้าว่ากันตามตรงอะเทียบกันข้างบนก็เป็นฟองน้ำฟองน้ำเหมือนกันนะ
อันนี้อาจจะเป็นฟองน้ำแบบแพง
แพงหน่อย
หนาหน่อยปะ
ใช่อันนี้ดูหนาอุ้ยจับก็คือแบบ ก็คือหนารู้สึกเลยส่วนอันเนี้ยอันนี้คือจับปุ๊บลงไปเจอแข็งๆข้างในเลยอะนี่สายไฟตรงนี้สายไฟตรงนี้ทำไมแต่รุ่นมันก็แตกต่างกันอะ
งานประกอบก็คนละเกรด
โอ้คนละเกรดคนละเกรดแบบหนักมากแค่ราคาก็ต่างแล้ว28 กับ 15,000ก็คิดเอา อ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะลองมาแบบว่าร้องโดยเราจะร้องผ่าน sound card นะคะคือน้องคนนี้อ๋อลืมบอกไปนี่ไมค์28 บาทนี่นางมาพร้อมสายของนางเองนะคะน่าจะเป็นเอาไว้ร้องคาราโอเกะจริงๆอ่ะดูจากหัวฟังเนี่ยนี่คือสิ่งที่แถมมาแต่เราจะไม่ใช้อันนี้เพราะว่าที่เสียบเรามันเป็นอีกแบบมันแพงก่อนนะสรุปฟังไม่ออกมีสิทธิ์นะเว้ยคือถ้าไม่หูเทพบางทีอาจจะฟังไม่ออกก็ได้นะเช่นเราอาจจะฟังไม่ออกก็ได้สวัสดีค่ะฮัลโหล เกลียดตัวเองที่แกล้งว่าไม่เป็นไร ทั้งที่จริงข้างในไม่ใช่แบบนั้น เกลียดตัวเองที่แกล้งว่าไม่เป็นไร
ทั้งที่จริงข้างในไม่ใช่แบบนั้น
มาตรฐานอะ
อ่า
ก็มาตรฐานอะต่อไปค่ะน้องนางแห่งวังหลวง มีออนด้วยนะเว้ย
อันนี้ไม่มีเหรอ
ฮะไม่มีอันนั้นเสียบแล้วใช้ได้เลยไว้อะไร
ไว้
มันเหมือนเอาไว้ร้องคาราโอเกะจริงอันเนี้ย
จริงเหรอ
เออไมค์ร้องคาราโอเกะไป และนี่คือไมค์ถูกนะคะไมค์28 บาทของเราเตเดินเตเดินเตเดินฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล โห wave ก็ต่างแล้วอะมาเกลียดตัวเองที่แกล้งว่าไม่เป็นไร ทั้งที่จริงข้างในไม่ใช่แบบนั้น แค่ wave ก็ต่างแล้วคือแบบว่านี่เราไม่ได้ปรับตรงนี้เพิ่มเลยนะคือเราใช้แบบว่า setting เดียวกันเลยแล้วก็ต่างอะ
เกลียดตัวเองที่แกล้งว่าไม่เป็นไร ทั้งที่จริงข้างในไม่ใช่แบบนั้น
โหยังไงอะเราอะกลับไปฟังกันเก่า
เกลียดตัวเองที่แกล้งว่าไม่เป็นไร
นี่เต็มกว่าเยอะเลย
ก็รับเสียงได้เยอะกว่า
ใช่
ทั้งที่จริงข้างในไม่ใช่แบบนั้น
เรียกว่ามันเหมือนแบบมันมีความ เขาเรียกว่าอะไรนะย่านเสียงอะเหมือนรับได้กว้างกว่าด้วยปะมันสามารถเหมือนรับเสียงสูงเสียงต่ำเสียงนั่นเสียงนี้ได้แบบเยอะกว่าแล้วก็มาชัดกว่าแต่อีตัวข้างล่างอะมันมีความแบบอู้อู้อีอีอะ
ว่าไม่เป็นไร
เหมือนมันอั้นอะ
ทั้งที่จริงข้างในไม่ใช่แบบนั้น
สมมุติเราเพิ่มเสียงขยายให้เวฟมันใหญ่ขึ้นนะคะ
เกลียดตัวเองที่แกล้งว่าไม่เป็นไร
โอ้โหเสียงชัดมาก
ทั้งที่จริงข้างในไม่ใช่แบบนั้น
พอเล่นเกณฑ์ขึ้นมาขนาดนี้นี่ก็ถือว่าพอใช้ได้แล้วนะ
ก็พอใช้ได้แต่ว่ามันมีเสียงเหมือนแบบอั้นอั้นอยู่ดีอะเสียงมันไม่เคลียร์หรือว่าเพราะว่าเพิ่งตื่นเหรออาจจะเพราะว่าเพิ่งตื่นด้วยก็ได้ เรามาลองร้องรางวัลปลอบใจดูนะคะแต่จะดีกว่าไหม ถ้าเธอจะปล่อยฉันไป ยิ่งเธอมาทำด้วยความห่วงใยยิ่งทำร้ายกัน
เข้าใจเธอนะ ว่าในวันนี้ฉันไม่ต้องการรางวัลปลอบใจทั้งนั้น เธอจะทำทำไมกันเมื่อสุดท้ายก็ไปกับเขา
มันจะมีความแบบพึบๆอ่ะไอความพึบๆอ่ะมันจะแบบเข้ามาเยอะมากด้วยนะถ้าสังเกตดีๆพอพานปอปลาฟองน้ำมันเหมือนกันลมได้ไม่เยอะ อ่ะกลับมาใช้อันนี้บ้างเทียบกันให้เห็นจะ ยิ่งเธอมาทำด้วยความห่วงใยยิ่งทำร้ายกัน
เข้าใจเธอนะ ว่าในวันนี้ฉันไม่ต้องการรางวัลปลอบใจทั้งนั้น เธอจะทำทำไมกันเมื่อสุดท้ายก็ไปกับเขา
ต่างไหม ต่างอยู่แล้ว อ่ะเดี๋ยวเรามาลองเทียบกันแบบบรรทัดเดียวกันเลยค่ะ ฟังต่อกันเลย อันแรกเป็นอันแพง อันที่สองเป็นอัน 28 บาท
ว่าในวันนี้ฉันไม่ต้องการรางวัลปลอบใจทั้งนั้นว่าในวันนี้ฉันไม่ต้องการรางวัลปลอบใจทั้งนั้น
มันก็ไม่ได้แย่นะเว้ย จะว่าไปมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นอะพอมันมาอยู่ในระดับเสียงที่เท่ากันอะก็พอได้ แต่ว่าถ้าเทียบนะเราว่าอันเนี้ยใสกว่า คือมันจะมีความแบบใสอะมีความฟังแล้วเคลียร์ อันนี้มีความฟังแล้วก็อู้อู้นิดหน่อย ไม่รู้จะเทียบยังไงแล้วอะเอาจริงๆป่ะไม่ได้แบบมีความรู้เทคนิคขนาดนั้น คือเป็นแค่คนใช้งาน แต่ก็เอามาใช้ในฐานะคนใช้งานแล้วกันรีวิวในฐานะคนใช้งาน แล้วก็ให้ฟังแล้วก็ลองเปรียบเทียบกันดูว่าแบบสรุปทุกคนไม่ไปซื้อไมค์15,000แล้วนะทุกคนไปซื้อไมค์28 บาทแล้วนะจริงๆ แล้วอีกหนึ่งอย่างที่ควรจะต้องเอามารีวิวนะคือความทนทาน เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าไออันเนี้ยมันใช้คืออันเนี้ยกี่ปีแล้วพี่โจ๊กอันนี้กี่ปี 3 อันเนี้ยคือ 3 ปีแล้วนะคะยังใช้ได้ดีแค่ข้างนอกอาจจะลอกนิดนึงเขาเรียกว่าใช้งานสมบุกสมบันนะคะ ส่วนตัวนี้เราไม่มีทางรู้เลยว่ามันจะอยู่กับเราได้นานขนาดไหนนะคะเพราะว่าเราก็เพิ่งได้มาแล้วก็ถามว่าเราจะไปใช้จริงขนาดนั้นไหมคิดว่าไม่แต่ว่าอันเนี้ยมันสามารถเอาไปใช้เล่นได้ใน way ที่แบบร้องคาราโอเกะอยู่บ้านร้องกับเพื่อน หรือว่าเป็นแบบไมค์เสียงตามสายไมค์ประกาศตามโรงเรียนตามนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยมันโอเค เพราะว่ามัน 28 บาทอะนั่นแหละก็ลองเอามาเทียบให้ดูกันนะคะขำๆขำๆเอาไว้แบบว่าเผื่อสมมุติว่าใครแบบเฮ้ยเห็นพอดีแล้วแบบอยากรู้ว่าถ้าซื้อมาแล้วคุณภาพมันจะเป็นประมาณไหนก็ลองดู แต่ก็อันนี้อย่างที่บอกว่าเราอ่ะใช้ในคอมใช้ในโปรแกรมที่มันสามารถเพิ่ม gain เพิ่มความดังเพิ่มอะไรได้นะแต่ถ้าเราไม่มั่นใจว่าถ้าสมมติเอาไปร้องคาราโอเกะจริง ๆ ที่บ้าน มันจะมีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรที่สามารถช่วยดัน gain ให้มันดังขึ้นมาได้หรือเปล่าคราวหน้าอยากจะดูอะไรอีกก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะ เอาไว้เจอกันใหม่คราวหน้าแล้วกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ